สวัสดีค่ะเมนูแนะนำของเรามาวันนี้นะคะ ชวนทำชวนกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปนะคะแบบง่ายๆนะคะเส้นเล็กนะคะ นี่นะคะเราทำน้ำซุปธรรมดานี่เองนะคะใส่เครื่องเครื่องปรุงรสไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ค่ะแล้วนี่ค่ะเส้นอยู่นี่นะคะ นี่นะคะเราลวกเสร็จแล้วนะคะ ทำจานเดียวถ้วยเดียวแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะทำแบบง่ายๆเลยแล้วก็ปรุงรสง่ายๆไป เราก็จะใส่นี่นะคะหนึ่งหนึ่งนะคะปรุงรสเข้าไปนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าจะใส่เครื่องปรุงรสแบบไหนก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะ นี่อันนี้เราก็ทำ เราก็จะใส่นี่ของเราไป ค่ะเนื้อนะคะ เนื้อไก่นะคะ น้ำซุปนะคะเราจะทำน้ำซุปธรรมดาไม่มีอะไรมากนะคะ กินแบบง่ายๆไม่ต้องออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างนอกนะคะเมนูแนะนำของเรานะคะ ชวนทำชวนกินนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปนะคะน้ำซุปไก่นะคะน้ำซุปไก่กับเนื้อไก่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ เอ่อเครื่องอุปกรณ์ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะเราทำเองอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ นะคะเดี๋ยวให้เขาเคี่ยวให้เขาดีๆขึ้นนะคะจะลองดูนะคะว่าน้ำซุปจะเป็นยังไงค่ะ นะ ลองดูน้ำซุปว่าน้ำซุปจะเป็นยังไงนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะอันนี้เราทำนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำซุป แบบง่ายๆนะคะถ้วยเดียวนะคะนี่ อืมอืมอร่อยมากเลยจ้ะ น้ำซุปของเราก็มีเนี่ยค่ะง่ายๆนะคะ ต้องเติมอะไรอีกแล้วเราเติมน้ำตาลไป เป็นน้ำซุปนะคะน้ำซุปง่ายๆเลยจ้านี่ เสร็จนะคะ เราก็จะปิดแก๊สนะคะเพราะว่าน้ำซุปของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทเข้าใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนนะคะ เอาถาดมารองนะจ๊ะ ถาดรองนะคะ ค่ะก็แบบง่ายๆไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเทในนี้เลยนะคะ เทไปค่ะ ค่ะต้องใจเย็นๆเอาถ้วยตั้งนี้ก็กันนะคะตั้งได้จ้า เทไปเลยนะคะเห็นไหมคะจะได้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว กินแบบง่ายๆค่ะเรามีเครื่องปรุงรสที่บ้านแล้วเราก็ทำไปนะคะ เราทำเองไม่ต้องพึ่งร้านแล้ว ออกไปก็ ไม่รู้จะไปนั่งกินตรงไหนก็ติดอะไรมั่งนะคะนี่เราใส่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงรสอะไรกันแล้วแต่ที่ตัวเราจะ ปรุงรสเข้าไปนะคะ นี่แค่ถ้วยเดียวเราก็สบายแล้วนะคะนี้เราก็จะใส่นะคะ อ่า พริกนี่นี่นะคะขอให้มีเส้นอยู่ที่บ้านก็โอเคแล้วจ้า เราก็มาใส่ถั่วนะคะเราจะโรยด้วยถั่วนะคะใครอยากจะกินเป็น นี่นะคะเราจะใส่ถั่วเห็นไหมคะถั่วเนี่ย โรยลงไปจ้า จะได้แล้วเห็นไหมคะ แค่นี้ หรือว่าอยากจะกินแบบต้มยำก็คุณก็บีบน้ำมะนาวลงไป แค่นั้นแล้วก็นี่เราก็โรยด้วยพริกนะคะ ด้วยพริกนะคะ ใส่พริกลงไปนะจ๊ะง่ายๆก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปไก่นะคะ เส้นเล็กเส้นเล็กอร่อยอร่อยนะจ๊ะโรยนี่ไปนะคะ ได้แล้วหนึ่งถ้วยนะจ๊ะนี่นะคะเข้าไปใกล้ๆเลยจ้า นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะอร่อยนะคะ น่าทานน่ากินนะจ๊ะนี่นะคะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปของเรานะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปไก่เมนูแนะนำนะคะชวนทำชวนกินนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปไก่ เส้นเล็กแบบง่ายๆสำหรับบ้านนะคะสำหรับบ้านในครัวเรือนนะคะสำหรับครัวเรือนก็ได้นะคะไม่ต้องออกไปข้างนอกนะมันก็จะไอ้ครัวติดนู่นติดนี่ก็ซื้อก็มาทำที่บ้านเลยค่ะ ก็ขอนะคะจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะ ด้วย เมนูนะไปทานกันเลยเมนูชวนกินชวนทานก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปไก่เส้นเล็กนะคะง่ายๆในครัวเรือนแล้วกันนะคะในครัวเรือนของเราเองนะเราเพิ่มเป็นครัวเรือนแล้วกันนะคะมันเป็นง่ายๆนะคะเรามีอะไรอยู่มีใส่ผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่เราก็ชิมให้มันดูดีแหละว่าไม่เปรี้ยวเราก็บีบน้ำมะนาวไปนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะค่ะ